ใช่ นี่ไงปล่อยเปิดเปิดมาแล้วสองตัวแล้ว นี่ไงเปิดเปิดสองตัวแล้ว มีสอง
อ่าอ่ามามา
ไม่ไม่เขินนะ ไม่ไม่ต้องเขิน มึงตัวใหญ่อ่า
ไม่ใช่
ฉากนั้นก็จริงๆก็ไม่ใช่แบบ ฉากแรกที่ต้องมาจูบกันจริงๆเพราะว่าฉากฉากแรกคืออะไรนะ
ฉากแรกคือ
รอบแรกอะ
รอบแรกคืออยู่ในห้องนอน
ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็พี่ออฟเดินเข้ามา
ยังยังไม่ถึงครับยังพูดไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อันนั้นไม่ได้ถ่ายคือพี่ออฟเดินเข้ามาอ้าวพวกมึงจูบให้กูดูซิ
แล้วก็ไม่คัดสักที
เออ แล้วคือก็คือเราก็จะจูบให้ดูพี่ออฟบอกเดี๋ยวก่อน ก็เลยไม่ได้จูบกัน อ้าวเงียบเลย อ๋อ จูบนี้เหรอ จริงๆดูในซีรีส์ก็น่าจะรู้แล้วว่าความรู้สึกเป็นยังไง เราจะไม่ spoil
ไม่ อยากอยากรู้อะครับว่าว่าเป็นไง
กี่ take พี่เอ็กกี่ take บอกเขาไป
กว้าง อะไรนะ สามอย่างก็อย่างละประมาณสามที ประมาณ
ก็คือน้ำลายยืดถึงนี้แล้ว
ปากแห้งหมดแล้ว
อะไร
อะไรนะ
อ๋อ
ในในนี้
คนละประโยคก็ได้
แล้วก็ในไลน์ด้วย
พูดภาษาอังกฤษสามภาษาจีนไง
ไม่ต้องมอง ล่ามภาษาจีนนะ
So, is anyone not from Thailand? Raise your hand up. Just anyone not from Thailand, raise your hand up. About ten.
มีมาจากมาเลเซียด้วยอะ คนจีนก็มี
Where are you from? Philippines. How do you say hello in Philippines?
Say hi.
บาบูไฮ บาบูนะ บาบู บา บาบูไฮ ถูกไหม บาบูไฮ
ก็ขอบคุณที่มากันนะครับ แล้วก็ขอโทษอีกทีที่มาช้าด้วยนะครับ รถติด ขอโทษจริงๆนะครับ รอบหน้าจะพยายามมาให้เร็วกว่านี้ ก็ขอบคุณที่แบบ ตาม darkbluekiss ติดตามเพลงด้วยนะครับ
จบแล้วเหรอ โอเคครับก่อนอื่นก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ขอโทษด้วยที่มาช้า นะครับ ครับผมก็ เอ่อ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา ที่มาแบบในวันเนี้ยอ่า ก็อยู่ด้วยกันมาต้องนานแล้วเนาะ ตั้งแต่แบบ เรื่องแรกๆเลย Kiss Me Again ก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ก็เป็น Dark Blue Kiss ที่เป็นคู่ของเราแบบจริงจังเลย ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็คอย support มาตลอดครับ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ไม่ร้องไม่ร้อง โอเคแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ อยากให้รู้ไว้ว่า อ่ากำลังเรียบเรียงคำพูดอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค ก็ถ้าไม่มีแบบ พวกคุณทุกคนก็คงแบบไม่มีซันหมอกไม่มีป๊อดฟลุ๊คในวันนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ
เลขหมายเลขหนึ่งถึงสิบลุกเลยค่ะ แล้วรันออกเลยเนาะ